เสี่ยยะครับ อยากได้เก๋งถูกๆ เอาไว้พาพ่อไปหาหมอครับเสี่ยยะ
โอ้ยอยากได้รถเก๋งถูกๆเนาะ
เออ
ไว้พาพ่อพาแม่เฮาไปหาหมอ
แม่นแล้ว
เว้าพื้นไปก็คิดพ้อชีวิตเจ้าของ ตอนนั้นเนาะ
เป็นยังอีกอ่ะ
ตอนนั้น อยู่นำยาย
เออ
อยู่นำยายยายยังบ่ทันตาย เจ้าของก็เรียนอยู่นี่แหละบ้านก็จน ในบ้านเนี่ย พี่น้องกันนี่บ่มีรถใส่จักคน มีแต่มอเตอร์ไซค์บัดเทื่อหนึ่งครับยายเส้นเลือดในหัวสมองแตก เอิ้นนำรถโรงพยาบาลมา เอิ้นนำรถโรงพยาบาลมาไว้โรงพยาบาลสระแก้ว เสี่ยยะก็อยู่ท่าเกษม รถยังบ่มี บ่มีปัญญาบ่มีรถอ่ะบ่มีรถเพื่อที่สิมาเบิ่งยายเจ้าของ ต้องรอแบบว่าหมู่พวกเขาว่าง อาศัยขอเขาไปส่ง หลังจากนั้น มาหายายยายอยู่สระแก้ว ต้องย้ายโตครับย้ายโตส่งต่อไปอีกโรงพยาบาลหนึ่งไปโรงพยาบาลไกลกว่าเดิมปราจีนบุรี ไปโรงพยาบาลอภัยภูเบศรทีนี้เฮาก็โตน้อยๆบ่มีรถบ่มีเรือ ต้องไปอาศัยเขาตอนนั้นเด็กคุณครูคุณครูกับพาไปรบกวนคุณครูด้วยความฮักที่คุณครูมีต่อเฮาคุณครูพาเฮาไปอ่ะ200กว่าโล100กว่าโล200กว่าโลพาเฮาอ่ะ ไปหายายเฮานั่นแหละครับ คือความทุกข์ความยากของเวลาคนเฮามันบ่มีรถบ่มีเรือ เวลาสิเบิงดูแลครอบครัวเจ้าของเนี่ยบ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่ หรือว่าบุคคลในครอบครัว เวลามันเจ็บป่วยฉุกเฉินน่ะ มันหายืมผู้ใดยาก ถูกบ่
ครับ
เข้าใจเลยเสี่ยยะเข้าใจเลยเพราะว่าเสี่ยยะเป็นมาแล้ว ความทุกข์ความยากนี่เสี่ยยะผ่านมาแล้ว ฉะนั้นพี่น้องอยากได้รถเก๋งผ่อนถูกๆเนาะ
ครับ
มาเสี่ยยะสิแนะนำเป็นคันนี้ครับนิสสันอเมร่านะนิสสันอเมร่าปี 2018ผ่อนถูกๆ 4,000 บาทตลอดสัญญา ที่สำคัญประหยัดน้ำมันพอแม็กไหมยางไหมอยากได้อยู่บ่
อยากครับ
อยากได้เนาะคนเฮามันก็ต้องอยากได้โก้อยากได้หรูรถผ่อนถูก แต่ว่าก็ต้องหรูต้องหราเนี่ยเนาะ
ครับ
เอาแม็กใหม่ยางใหม่ไปหนึ่งชุดด้านในสวยๆเป็นเกียร์ออโต้เด้อรถบ่เฉี่ยวบ่ชนบ่ตำบ่ตีลังกาจ้ะนะเสี่ยยะเบิ่งให้แล้วรถเข้ามาสวยๆนั่นแหละครับ แต่ว่าจอดตากขี้ฟงขี้ฝุ่นเด้อฝุ่นมันหลายนิดนึง ช่วงนี้อากาศฮะเอ้า อากาศร้อนขี่รถได้รถยนต์พอได้หลบแดดหลบฝนพาผู้เฒ่าไปหาหมอบ่ต้องพาแล้วขี่รถเครื่องแว่นตากแดดแฮงป่วยอยู่แล้วแฮงไปตากแดดมันก็สิป่วยไปข้างหน้าเป็นบ่พี่น้อง
ครับรู้ได้ไงครับเสี่ยยะ
หัวอกหัวอกหัวอกคนเป็นลูกนั่นนะมันอยากให้พ่อให้แม่เฮาสุขสำบายถูกบ่
เจ้าคือเข้าใจผู้ทุกข์ผู้ยากใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจก็ยังว่ากูผ่านมาแล้วกูผ่านมาแล้วย้อนว่ากูตายยายกูตายนี่จากนี่แหละกูบ่มีรถไปขับไปส่งยายไปหาหมอ
กันตอนนั้นมีรถย้ายกันอยู่บ่ตายง่ายเลยเนาะ
ก็บ่ตาย
ก็จะยื้อชีวิตได้อีกหลายปีเลยนะ
แม่นมันก็ยังสิยื้อได้แล้วเฮาก็ได้ดูแลเล่าพาเราไปหาหมอไปเอายงเอายา นะ ตะกี้แต่ก่อนไปหาหมอเทื่อหนึ่ง ไปย่างไปข้างหลังสถานีรถไฟ ไปขึ้นรถไฟฟรีมาโรงพยาบาลสระแก้ว
นั่งรถไฟฟรีพร้อม
นั่งรถไฟฟรี เอาอีหลีนะนี่
บ่มีตังค์ขึ้นรถตู้คือเขาบ่
บ่มีตังค์ บ่มีตังค์ เว้าอีหลีนี่ บ่เป็นความทุกข์ที่เกิดจากใจอีหลีเนี่ย จนยายตายหนีจากนี่แหละ ย้อนจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ย้อนความทุกข์ความยาก ฉะนั้นหารถดีๆ สักคันหนึ่งมันหายากอีหลีเด้ เสี่ยยะหาให้ เอาไปผ่อน 4,000 ตลอดสัญญา แบบนี้เจ้าโอเคบ่
โอเคครับเสี่ยยะ
เอา เสี่ยยะเข้าใจความทุกข์ความยากนี่ เสี่ยยะผ่านมาแล้วนะครับ พอยายตายหนีจากเนาะ เจ้าของก็เริ่มมีตงมีตังค์ กลับมาอยู่นำย่า ยามย่า ยามเจ็บ ยามป่วยนี่ เสี่ยยะจำได้ว่าพาย่าไปหาหมอโรงพยาบาลนี่ประมาณห้าหกเทื่อ แต่เฮาก็ไปได้ เพราะว่าเฮามีรถ เฮาบ่ต้องรบกวนไผแล้ว บ่ต้องให้ลาวนั่งตากแดดตากลมขี่รถเครื่องไปเลย เฮามีรถพาลาวไป ต่ออายุย่าได้ 4-5 ปีคือกัน ย้อนว่าเฮามีรถ นี่แหละครับ นี่แหละ ความเป็นคน ค่าของคนนี่แต่ละคนบ่เท่ากันอีหลีพี่น้อง สู้เอาเด้อพี่น้องเด้อ ชีวิตอย่าให้มันทุกข์ไปข้างหน้า คนเฮามันต้องดิ้นรน เกิดมาทั้งเทื่อ มันต้องหาสิ่งดีๆ สู่เจ้าของครับพี่น้อง 4,000 บาทตลอดสัญญา เอามอเตอร์ไซค์เวฟ 110 ไอ ป้ายแดงอีกหนึ่งคันไป โอเคบ่
โอเคครับ
เอา FC เสี่ยยะคอมเมนต์บอกเลย FC เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ กดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยแน่พี่น้องจ๋า สวัสดีครับ